สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Beat Bike Shop ร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง2ซอย19นะครับ ติดกับโลตัสคลอง2วันนี้เนี่ยผมจะพามาชม สไตล์สายสปอร์ตเลยครับ Yamaha R6 ABS ปี 2017 สีน้ำเงินสุดสวยคันนี้ รถสภาพหล่อมากๆเลยนะครับรถไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับรถสภาพสวยๆใสๆเลยนะครับรถสภาพใหม่มาก รถสภาพใหม่จริงๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขไมล์ว่า R6 คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปดูกัน รถวิ่งมา 24,339 กิโลนะครับไมล์แท้นะครับไม่มีการกอไมล์รับประกันคืนเงินเต็มจำนวน เดี๋ยวผมจะพามาดูสภาพต่อเลยนะครับว่ารถวิ่ง 20,000 กิโลแต่สภาพทำไมโคตรใหม่โคตรสวยเลยนะครับคันนี้ไปดูกันพร้อมๆกับของแต่งที่เจ้าของเก่าแต่งมาสภาพหล่อเลยนะครับไปชมกันเลยสภาพจานหน้าก็สวยนะครับวงล้อแม็กหน้าก็เป็นวงล้อแม็กเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับปั๊มหน้าเดิมของแต่งก็จะมีน็อตจุกจิกสีม่วงมานิดหน่อยนะครับแล้วก็มาดูดอกยางหน้านะครับ ดอกยางหน้ายังสวยเหมือนเดิมนะครับเต็มๆส่วนสภาพแฟริ่งสวยนะครับไม่มีรอยแตกเลยสีเดิมจากโรงงานทั้งคันสภาพแฟริ่งยังสวยใหม่กริบเลยนะครับ มีกระจกมองข้างเดิมนะครับคันนี้กระจกมองข้างยังเดิมอยู่ซ้ายขวา แล้วก็มีน็อตแต่งสีสีม่วงจุกจิกนิดหน่อยเท่ๆสภาพถังสวยไม่มีรอยบุบเลยสีเดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องสภาพเครื่องก็ไม่มีแกะเลยนะครับเดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่มีรอยแกะแม้แต่นิดเดียวไม่มีรอยล้มด้วย เบาะคนซ้อนคนขับก็จะเป็นเบาะเดิมหนังเดิมนะครับแล้วก็จะมีแฟริ่งบางส่วนจะเป็นคาร์บอนครอบคาร์บอนมานะครับ แล้วก็กันดีดก็เป็นคาร์บอนครอบเหมือนกันนะครับคาร์บอนเช่นกัน คาร์บอนเยอะนะครับคันนี้ มาพร้อมกับท่อแต่งแบบ slip-on เลยนะครับแบบลั่นๆเลย รถสวยมากๆครับจัดทรงมาแล้วเดี๋ยวมาดูสภาพจานเบรกหลังกันบ้างสภาพจานเบรกหลังยังสวยเหมือนเดิมนะครับจานยังเต็มอยู่วงล้อแม็กหลังก็เป็นวงล้อแม็กเดิมสีเดิมเช่นเดิมนะครับแล้วก็ดอกยางหลัง เต็มครับเต็มๆเลยขับอีกยาวๆยางหน้ายางหลังยังเต็มเปี้ยอยู่เลยนะครับสภาพโซ่สเตอร์ยังสวยใหม่นะครับยังขับได้อีกยาวๆยังไม่หมดนะครับไม่มีฟันล้มไม่มีฟันหักนะครับสเตอร์ใหม่ๆสวยครับ รถสภาพโดยรวมทั้งแต่ง สภาพมานี่สวยเลยนะครับทั้งคันเลย สีเดิมจากโรงงานทั้งคันเครื่องไม่มีแกะ เดิมๆ รถวิ่ง 20,000 กว่าโลสภาพใหม่กริบทั้งคันเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่องต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบไฟกันต่อนะครับระบบไฟติดทุกจุดนะครับคันนี้ แต่ ไฟเลี้ยว ติดปกตินะครับไฟพาหมากติดหมดนะครับโหมดปรับได้ปกติไฟสูงไฟต่ำตัวต้อไฟใช้ได้ปกติหมดเลยนะครับระบบไฟติดทุกจุด สำหรับ Yamaha R6 ABS ปี 2017 สีน้ำเงินสุดสวยคันนี้ร้าน บีท ไบค์ ช็อป ได้ตั้งราคาอยู่ที่ ราคาซื้อสด 339,000 บาทราคาจัดไฟแนนซ์ 349,000 บาทเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ร้านบีท ไบค์ ช็อปโปรลดสุดประเทศฟรีค่าจัดฟรีโอนฟรีประกันลดจากหน้าป้าย 10,000 บาทถึง 60,000 บาททุกคันในร้านรับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม ส่งฟรีเฉพาะเขตปริมณฑลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ บีท ไบค์ ช็อป ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ